ท่ามกลางกระแสลมที่พัดผ่านยอดปราสาทหินโบราณตามแนวชายแดน ความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัวกำลังปกคลุมกรุงพนมเปญอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อข่าวลือเรื่องสุขภาพของรัฐบุรุษ ผู้กุมบังเหียนอำนาจมาอย่างยาวนานอย่างสมเด็จฮุนเซน ได้แพร่สะพัดไปทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ราวกับไฟลามทุ่ง ที่ไม่มีใครสามารถดับได้ในเวลาอันรวดเร็ว ข้อความปริศนาบนโลกโซเชียลมีเดียจากบุตรชายที่ระบุว่า ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริง กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่โหมกระหน่ำความไม่แน่นอน ให้พุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุด นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของอาการเจ็บป่วยตามวัย แต่เป็นช่วงเวลาที่โลกกำลังจับตามองว่า อาณาจักรที่ถูกสร้างขึ้นมาหลายทศวรรษกำลังสั่นคลอนในจังหวะเวลาที่เปราะบางที่สุดหรือไม่ ในขณะที่สถานการณ์ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยและกัมพูชา ยังคงตึงเครียดจากการเผชิญหน้าทางทหาร และยุทธการกวาดล้างทุนสีเทาที่ฝังรากลึกมานาน หากเรามองย้อนกลับไปในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา จะพบว่านี่คือช่วงเวลาที่ฝ่ายกัมพูชา ต้องเผชิญกับมรสุมรอบด้าน ทั้งจากการสูญเสียความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ บนเนิน 350 และการถูกกดดันอย่างหนักจากกองทัพไทย ที่นำเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างอาวุธคลื่นความถี่สูง มาใช้ในการสยบการเคลื่อนไหวของกองกำลังฝ่ายตรงข้าม ความพ่ายแพ้ในสนามรบย่อยๆ และการถูกโดดเดี่ยวในเวทีสากล จากการเปิดโปงรังสแกมเมอร์และฟาร์มมนุษย์ที่ปอยเปตอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่สร้างความเครียดมหาศาลให้กับผู้นำสูงสุด จนนำมาสู่รายงานข่าวเรื่องอาการสโตรกหรือเส้นเลือดในสมองตีบตัน ที่ยังไม่มีการแถลงไขอย่างเป็นทางการ ภาพของรถพยาบาลที่วิ่งเข้าออกพนมเปญด้วยความเร็วสูง และการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดผิดปกติ รอบโรงพยาบาลหลวง คือสัญญาณที่บอกเราว่า บางสิ่งบางอย่างที่มีนัยสำคัญระดับประวัติศาสตร์กำลังเกิดขึ้นในเงามืด วิเคราะห์ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ความเจ็บป่วยของผู้นำกัมพูชาในช่วงเวลานี้ เปรียบเสมือนการดึงเอาเสาหลักที่ค้ำยันโครงสร้างอำนาจทั้งหมดออกไป ในขณะที่พายุกำลังตั้งเขา กองทัพกัมพูชาที่เคยฮึกเหิม และพยายามเคลื่อนกำลังพลประชิดช่องอานม้า และภูมะเขือกลับ ต้องหยุดชะงักลง เนื่องจากขาดการสั่งการที่ชัดเจนจากศูนย์กลางอำนาจ ความสับสนวุ่นวายเริ่มแผ่ขยายจากภายในทำเนียบรัฐบาล ไปสู่ระดับนายพลในสนามรบ ข้อมูลลับที่รั่วไหลออกมาจากวงในระบุว่า
มีการเรียกประชุมด่วนในระดับคณะรัฐมนตรี เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด
คำถามใหญ่ที่ทุกคนตั้งขึ้นคือ หากปาฏิหาริย์ที่ถูกร้องขอไม่เกิดขึ้นจริง ใครจะเป็นผู้กุมอำนาจสั่งการกองทัพ ที่กำลังเผชิญหน้ากับแสนยานุภาพของไทย ที่มีทั้งเครื่องบิน F-16 และ T-50TH รอจังหวะเผด็จศึกอยู่ทุกวินาที ในอีกด้านหนึ่งของพรมแดน กองทัพไทยยังคงเฝ้าสังเกตการณ์ด้วยความสงบ แต่เต็มไปด้วยความพร้อมรบสูงสุด การเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ทางการทหารของไทย ที่เปลี่ยนจากความขัดแย้งแบบเดิม มาเป็นการใช้ความชอบธรรมสากล และการสนับสนุนจากชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ได้ทำให้ฝ่ายกัมพูชา ตกอยู่ในสภาวะหลังชนฝา เมื่อขาดผู้นำที่มีบารมีและประสบการณ์ในการเจรจาต่อรอง สภาวะสุญญากาศทางการเมืองที่กำลังก่อตัวขึ้น จึงกลายเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวยิ่งกว่าอาวุธหนักชนิดใดๆ นาทีชีวิตของฮุนเซนในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงการต่อสู้กับมัจจุราชในห้องฉุกเฉิน แต่เป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายของความมั่นคงในภูมิภาค ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล ดึงเอาความจริงที่เจ็บปวดออกมาตีแผ่ว่า ในโลกของการเมืองระหว่างประเทศ
สุขภาพของมนุษย์เพียงคนเดียว สามารถสั่นคลอนเศรษฐกิจและการทหารของทั้งประเทศได้อย่างไร เงินทุนมหาศาลที่เริ่มไหลออกจากกัมพูชา เข้าสู่ประเทศไทยและเวียดนาม ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา เป็นเครื่องยืนยันว่า นักลงทุนทั่วโลกต่างกังวลกับความไม่แน่นอนนี้ สายตาที่พร่ามัวของชาวกัมพูชา ที่จ้องมองไปยังทำเนียบผู้นำเต็มไปด้วยคำถาม และความหวาดกลัวต่ออนาคตที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ ในขณะที่เสียงสวดมนต์ขอปาฏิหาริย์ยังคงดังแว่วมาจากที่ไกลๆ ท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์ของกองบินสี่ที่ยังคงลาดตระเวนอยู่บนฟากฟ้า เหนือพรมแดนอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ความเงียบงันที่ปกคลุมทำเนียบรัฐบาลในกรุงพนมเปญไม่ใช่ความสงบสุข แต่มันคือสุญญากาศทางอำนาจ ที่กำลังดูดกลืนความเชื่อมั่นของทั้งประเทศ ให้ดิ่งเหวลงไปเรื่อยๆ ในขณะที่โลกภายนอกกำลังตั้งคำถามถึงความตาย และความเป็นของรัฐบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่า คือความขัดแย้งเชิงโครงสร้างที่ถูกเปิดแผลออกมาอย่างชัดเจน ในช่วงเวลาที่ผู้นำไม่อาจสั่งการได้ตามปกติ การที่บุตรชายของเขาตัดสินใจโพสต์ข้อความวอนขอปาฏิหาริย์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์นั้น ในมุมมองของนักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์
นี่คือความผิดพลาดทางการสื่อสารที่ร้ายแรงที่สุด หรืออาจเป็นการส่งสัญญาณบางอย่าง ถึงกลุ่มขั้วอำนาจภายในกัมพูชาเองว่า การเปลี่ยนผ่านที่หลายคนหวาดกลัว อาจจะมาถึงเร็วกว่าที่คิด ท่ามกลางสถานการณ์ที่กองทัพไทยยังคงวางกำลังอย่างหนาแน่นตลอดแนวชายแดน ตั้งแต่จังหวัดศรีสะเกษไปจนถึงจังหวัดสระแก้ว โดยมีการประจำการของรถถังและปืนใหญ่ M750 ที่พร้อมจะปฏิบัติการทันที หากมีการข้ามเส้นพรมแดนแม้เพียงก้าวเดียว หากเราพิจารณาถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ บนเนิน 350 และเนิน 225 จะพบว่าฝ่ายกัมพูชาพยายามใช้ความรุนแรงทางการทหาร เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ โดยเฉพาะการพังทลายของอาณาจักรทุนสีเทาในปอยเปตที่ถูกกองทัพไทย และพันธมิตรนานาชาติเปิดโปงจนราบคาบ แต่ยุทธวิธีแบบเดิมๆกลับไม่ได้ผลอีกต่อไป เมื่อต้องเผชิญกับกองทัพไทยยุคใหม่ ที่เน้นการใช้ปัญญาประดิษฐ์ และอาวุธคลื่นความถี่สูง ในการสลายกำลังรบ ข้อมูลลับจากตู้เซฟปริศนาของนายพลกัมพูชา ที่หน่วยทหารพรานไทยยึดมาได้นั้น ได้กลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่เปิดเผยให้เห็นถึงโครงข่ายความฉ้อฉล และการวางแผนวินาศกรรมที่ล้มเหลว
ความจริงเหล่านี้กำลังถูกนำมาตีแผ่ในวันที่ผู้นำสูงสุดของเขาต้องนอนนิ่งอยู่บนเตียงพยาบาลทำให้เกิดความระส่ำระสายในกองกำลังป้องกันชายแดนกัมพูชา อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ทหารจำนวนมากเริ่มมองเห็นว่า พวกเขากำลังสู้ในสงครามที่ไม่มีวันชนะ และเป็นสงครามที่สู้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคนเพียงไม่กี่กลุ่ม ความย้อนแย้งที่น่าเจ็บปวดคือ ในขณะที่ฮุนเซนพยายามสร้างภาพลักษณ์ความแข็งแกร่ง ผ่านการสะสมอาวุธหนัก อย่างจรวด BM-21 จำนวนมหาศาล แต่ในวินาทีที่ชีวิตของเขาแขวนอยู่บนเส้นด้าย อาวุธเหล่านั้นกลับไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย กลับกันมันกลายเป็นภาระและเป้าหมายในการถูกทำลายจากฝูงบิน F-16 และ T-50TH ของไทย ที่บินลาดตระเวนด้วยความเร็วสูงกว่าเสียง อยู่เหนือหัวของพวกเขา ระบบเรดาร์ NSM-6 ของไทย ที่ทำงานร่วมกับดาวเทียมจารกรรมของพันธมิตร ได้เปลี่ยนสมรภูมิชายแดน ให้กลายเป็นตู้กระจกที่โปร่งใสสำหรับไทย แต่กลับเป็นป่าทึบที่มืดมิดสำหรับกัมพูชา สภาวะที่ผู้นำป่วยหนัก และกองทัพไร้ทิศทางเช่นนี้ คือภาพสะท้อนของความล้มเหลว ในการสร้างระบอบที่ยั่งยืน
ซึ่งสุดท้ายแล้วอำนาจที่ผูกขาดไว้กับบุคคลเพียงคนเดียว จะกลายเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุด เมื่อกาลเวลามาทวงถาม ในห้วงนาทีชีวิตนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ชาวกัมพูชาเท่านั้น ที่รอฟังข่าวด้วยใจระทึก แต่นักยุทธศาสตร์ทั่วโลก ต่างกำลังคำนวณฉากทัศน์ใหม่ของภูมิภาคอินโดจีน หากปาฏิหาริย์ที่ครอบครัวฮุนเซนโหยหาไม่ปรากฏขึ้น แผนการเดิมของกัมพูชาที่หวังจะใช้ความขัดแย้งชายแดน เป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง จะพังทลายลงทันที และนั่นอาจหมายถึงการสิ้นสุดของยุคสมัยแห่งการเผชิญหน้า และจุดเริ่มต้นของการจัดระเบียบใหม่ ที่ความชอบธรรม และเทคโนโลยีจะเป็นผู้กำหนดผู้ชนะอย่างแท้จริง สายตาของคนทั้งโลกจึงไม่ได้จ้องมองไปที่หน้าจอพยากรณ์อากาศ แต่จ้องมองไปที่ความเคลื่อนไหวภายในโรงพยาบาล และท่าทีของเหล่าขุนศึกในพนมเปญที่เริ่มมีการขยับตัวเพื่อหาทางรอด ในวันที่เงาของบุรุษเหล็ก เริ่มจางหายไปจากแผ่นดิน เมื่อม่านบังตาแห่งการทูตเริ่มฉีกขาด ความจริงในสนามรบก็ปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้น การเคลื่อนไหวของกองทัพไทยในช่วงเวลาที่พนมเปญเกิดสุญญากาศทางอำนาจ ไม่ใช่เพียงการป้องกันตนเองตามปกติ แต่คือการสำแดงแสนยานุภาพเชิงรุกที่โลกต้องจารึก
ยุทธการบนเนิน 350 และเนิน 225 กลายเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่ที่แสดงให้เห็นว่า สงครามในศตวรรษที่ 21 ไม่ได้ตัดสินกันที่จำนวนกำลังพลเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ใครจะสามารถครองอำนาจเหนือห้วงมิติของข้อมูล และเทคโนโลยีได้มากกว่ากัน การนำอาวุธคลื่นความถี่สูงมาใช้ประจำการตลอดแนวพรมแดน ตั้งแต่ช่องบกไปจนถึงช่องอานม้า คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ทหารกัมพูชาจำนวนมาก ต้องละทิ้งฐานที่มั่น โดยไม่ต้องเสียกระสุนแม้แต่นัดเดียว พลังงานที่มองไม่เห็นนี้เข้าจู่โจมระบบประสาท และการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ฝ่ายตรงข้าม จนทำให้ปืนใหญ่ และเครื่องยิงจรวด BM-21 ของฝ่ายกัมพูชา กลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้ค่าในชั่วพริบตา ในขณะที่ภาคพื้นดินกำลังถูกสยบด้วยเทคโนโลยีคลื่นความถี่ บนฟากฟ้าเหนือจังหวัดพระตะบองและปอยเปต เสียงคำรามของเครื่องบินขับไล่ F-16 และอินทรีทอง T-50TH จากกองบิน 4 นครสวรรค์ ได้ประกาศก้องถึงอำนาจทางอากาศที่เหนือกว่าอย่างเบ็ดเสร็จ ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศที่แม่นยำสูง ได้ทำลายคลังแสงลับ และศูนย์บัญชาการที่ซ่อนตัวอยู่ใต้คาสิโนหรูอย่างย่อยยับ
การระเบิดที่เกิดขึ้นไม่ใช่การทำลายล้างแบบหว่านแห แต่เป็นการเจาะจงทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางการทหาร ที่ถูกใช้เป็นเกราะกำบังให้กับธุรกิจสีเทาและรังสแกมเมอร์ ข้อมูลจากตู้เซฟของนายพลกัมพูชาที่ยึดมาได้นั้น เปิดเผยแผนการรบที่ล้าสมัย ซึ่งยังคงยึดติดกับการใช้กำลังทหารพราน และทหารราบ เข้าแลกชีวิตบนภูมะเขือ และช่องอานม้า โดยหารู้ไม่ว่า พิกัดทุกตารางนิ้วของพวกเขาถูกล็อกเป้าไว้ด้วยระบบดาวเทียม และโดรนตรวจการอัจฉริยะของไทยเรียบร้อยแล้ว ความเปราะบางของข้อตกลงทางการทูตที่เคยมีมา ถูกพิสูจน์แล้วว่ามีค่าเพียงกระดาษแผ่นเดียว เมื่อความทะเยอทะยานส่วนบุคคลอยู่เหนือความมั่นคงของชาติ นายทหารระดับสูงของกัมพูชาหลายนาย เริ่มตระหนักว่า ฐานสนับสนุนจากมหาอำนาจตะวันออก ที่พวกเขาเคยพึ่งพา เริ่มมีท่าทีที่เปลี่ยนไป เมื่อไทยได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มรูปแบบจากสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ภายใต้ยุทธศาสตร์ความมั่นคงใหม่ การที่รถถังจำนวน 6 คัน ถูกทหารพรานไทยยึดได้ในสภาพสมบูรณ์ ใกล้แนวชายแดนสระแก้ว คือภาพสะท้อนของขวัญและกำลังใจที่แตกสลายของกองทัพกัมพูชา ทหารเหล่านั้นไม่ได้หนีเพราะความขลาดกลัว
แต่หนีเพราะมองไม่เห็นหนทางที่จะต่อกรกับอาวุธปืนใหญ่ M750 ที่ระดมยิงเข้าใส่อย่างหนักหน่วงและแม่นยำ จนยอดเนินกลายเป็นนรกบนดิน วิเคราะห์ลึกลงไปถึงเหตุผลที่กัมพูชาตัดสินใจใช้จรวด BM-21 ประชิดชายแดนอุบลราชธานีในช่วงก่อนหน้านี้ เราจะพบว่านั่นคือการดิ้นรนครั้งสุดท้าย เพื่อพยายามเปลี่ยนทิศทางของสงคราม แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นความล้มเหลวที่น่าอดสู เมื่อระบบต่อต้านจรวดของไทยสามารถสกัดกั้นได้เกือบทั้งหมด และตอบโต้กลับด้วยประสิทธิภาพที่สูงกว่าหลายเท่าตัว สถานการณ์ชีวิตของฮุนเซนที่กำลังวิกฤต จึงเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้โครงสร้างที่บิดเบี้ยวนี้ถล่มลงมา การที่ผู้นำไม่อาจปรากฏตัวเพื่อเรียกขวัญทหารได้ในนาทีชี้เป็นชี้ตายทำให้เกิดการทรยศและการหักหลังกันเองในหมู่ขุนศึกพนมเปญ ใครบางคนกำลังมองหาทางรอดผ่านการติดต่อลับกับรัฐบาลไทย ในขณะที่อีกบางคนกำลังพยายามกอบโกยทรัพยากรที่เหลืออยู่ ก่อนที่อาณาจักรจะล่มสลายในวันที่ 27 ธันวาคมนี้ ตามคำพยากรณ์ทางยุทธศาสตร์ที่ทั่วโลกเฝ้าจับตา ความล่มสลายของศูนย์กลางอาชญากรรมที่ปอยเปตไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
แต่เป็นผลลัพธ์จากการวางแผนล้อมกรอบทางยุทธศาสตร์ที่แยบยลที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อาเซียน เมื่อกองทัพไทยตัดสินใจเปิดปฏิบัติการขั้นเด็ดขาด ในการกวาดล้างรังสแกมเมอร์ที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังแสงสีของคาสิโนหรู โลกก็ได้เห็นความจริงที่น่าตกใจว่า กองกำลังกัมพูชาบางส่วนได้ใช้พื้นที่เหล่านี้เป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร และจุดซุ่มยิง การที่อาคารสูงหลายแห่งถูกถล่มจนราบคาบ ด้วยการโจมตีที่แม่นยำของฝูงบิน T-50TH ไม่ใช่เพียงการทำลายตึกคอนกรีต แต่คือการตัดท่อน้ำเลี้ยงมหาศาลที่คอยค้ำจุนระบอบอำนาจเก่าในพนมเปญ ข้อมูลที่ถูกกู้คืนมาจากระบบคอมพิวเตอร์ และเอกสารลับที่ยึดได้จากพื้นที่ แสดงให้เห็นถึงเครือข่ายฟาร์มมนุษย์ที่โหดเหี้ยม ซึ่งมีเงินหมุนเวียนหลายหมื่นล้านบาทต่อปี เงินเหล่านี้เองที่ถูกเปลี่ยนเป็นอาวุธและจรวด BM-21 เพื่อนำมาจ่อที่หน้าประตูบ้านของไทย ยุทธวิธีที่กองทัพไทยใช้ในภาคพื้นดิน บริเวณช่องอานม้าและภูมะเขือ คือการผสมผสานระหว่างอำนาจการยิงที่เหนือกว่า และการกดดันทางจิตวิทยา ปืนใหญ่หนัก M750 ที่ระดมยิงเข้าใส่ที่มั่นของฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่อง
ไม่ได้มุ่งหวังเพียงการทำลายล้างกำลังพล แต่เป็นการบดขยี้ความเชื่อมั่นของทหารกัมพูชา ที่เริ่มตระหนักว่า พวกเขาถูกทอดทิ้งให้สู้ตามลำพัง ท่ามกลางความหนาวเหน็บของป่าทึบ การที่ทหารพรานไทยสามารถยึดรถถังรุ่นที่ 54 ได้ถึง 6 คันรวด ในสภาพที่เครื่องยนต์ยังติดอยู่ เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า วินัยและจิตวิญญาณการรบของฝ่ายตรงข้ามได้แตกสลายไปแล้ว ทหารเหล่านั้นเลือกที่จะทิ้งยุทโธปกรณ์ราคาแพง และวิ่งหนีเข้าป่าลึกเพื่อเอาชีวิตรอด มากกว่าจะยอมตายเพื่อระบอบที่กำลังล่มสลาย ตามผู้นำที่นอนป่วยหนัก ในระดับสากล ความชอบธรรมของไทยพุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุด เมื่อมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นและออสเตรเลีย ประกาศยุทธศาสตร์ร่วมเพื่อสนับสนุนไทย ในการถอนรากถอนโคนอาชญากรรมข้ามชาติ การประกาศนี้เปรียบเสมือนการปิดประตูตายสำหรับกัมพูชาในเวทีโลก แผนการที่พนมเปญเคยหวังจะใช้ความขัดแย้งชายแดนเป็นเครื่องมือต่อรอง ถูกทำลายลงโดยสิ้นเชิง เพราะทั่วโลกมองเห็นแล้วว่า นี่คือสงครามระหว่างรัฐที่ยึดถือหลักกฎหมาย กับเครือข่ายอาชญากรรมที่ครอบงำรัฐ การแทรกแซงทางการทูตจากจีนที่กัมพูชาเฝ้ารอคอย กลับไม่เกิดขึ้นในระดับที่ต้องการ
เนื่องจากจีนเองก็ไม่ต้องการเอาชื่อเสียงไปแลกกับกลุ่มทุนสีเทา ที่ทำลายภาพลักษณ์ของโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางในภูมิภาคนี้ วิเคราะห์ลึกลงไปในตู้เซฟปริศนาของนายพลกัมพูชาที่ยึดมาได้ ภายในนั้นไม่ได้มีเพียงทรัพย์สินมหาศาล แต่ยังมีรายชื่อของเครือข่ายข้าราชการที่ทุจริต และการวางแผนก่อวินาศกรรมในพื้นที่เศรษฐกิจของไทย ข้อมูลเหล่านี้คืออาวุธทางยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังยิ่งกว่าปืนใหญ่ เพราะมันทำให้ไทยสามารถรุกทางการทูต และกดดันให้มีการเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการในสนามรบของฝ่ายตรงข้ามได้ทันที ความเปราะบางของข้อตกลงชายแดนในอดีต ถูกแทนที่ด้วยความจริงชุดใหม่ที่ว่า ใครที่มีข้อมูลเชิงลึก และเทคโนโลยีการสื่อสารที่เหนือกว่า จะเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขของสันติภาพ นาทีชีวิตของฮุนเซน จึงขนานไปกับนาทีสุดท้ายของอำนาจเก่า ที่กำลังถูกแทนที่ด้วยระเบียบโลกใหม่ที่โปร่งใส และตรวจสอบได้มากขึ้น โดยมีประเทศไทยเป็นหัวหอกสำคัญในการจัดระเบียบนี้ ท่ามกลางเสียงสรรเสริญจากนานาชาติ ที่ยกย่องให้ไทยเป็นฮีโร่ ผู้กวาดล้างรังนรกปอยเปตจนราบคาบ เมื่อเสียงปืนนัดสุดท้ายค่อยๆเงียบหายไป ตามแนวเทือกเขาพนมดงรัก
สิ่งที่หลงเหลืออยู่ไม่ใช่เพียงรอยกระสุนหรือซากปรักหักพังของอาคารในปอยเปต แต่คือบทเรียนราคาแพงที่กัมพูชาต้องจ่ายให้กับความพยายามท้าทายระเบียบโลกใหม่
ตัวเลขความสูญเสียที่เริ่มมีการสรุปออกมาอย่างไม่เป็นทางการนั้นน่าตกใจยิ่งนัก มีรายงานว่าทหารฝ่ายกัมพูชาต้องสังเวยชีวิตในสมรภูมิครั้งนี้ไปมากกว่า 24 นาย และได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก ยุทโธปกรณ์ที่เคยภาคภูมิใจอย่างรถถังจำนวน 6 คัน ถูกทหารพรานไทยยึดมาได้ในสภาพสมบูรณ์ ซึ่งปัจจุบันถูกนำมาวางโชว์เพื่อเป็นหลักฐานแห่งความพ่ายแพ้ในทางยุทธศาสตร์ นอกจากนี้ ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศลึกเข้าไปในเขตพระตะบองกว่า 100 กิโลเมตร ได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางการทหาร และคลังแสงที่สะสมมานานนับ10 ปีจนเกือบหมดสิ้น สิ่งเหล่านี้คือความเสียหายเชิงรูปธรรมที่สามารถคำนวณมูลค่าเป็นเงินมหาศาลได้ แต่ความเสียหายทางจิตวิญญาณและอำนาจการต่อรองนั้นรุนแรงยิ่งกว่าหลายเท่าตัว ท่ามกลางความตึงเครียดนี้ ประเทศไทยยังคงแสดงให้โลกเห็นถึงความเป็นมืออาชีพและมนุษยธรรมที่เหนือกว่า ผ่านปฏิบัติการส่งคืนเชลยศึกจำนวน 18 นายให้กับครอบครัวอย่างปลอดภัย
หลังจากที่พวกเขาถูกควบคุมตัวและดูแลตามหลักสากลเป็นอย่างดี ภาพของทหารกัมพูชาที่เดินข้ามพรมแดนกลับไปด้วยหยาดน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง คืออาวุธทางจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด ที่ไทยส่งถึงชาวกัมพูชาทุกคนว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่พี่น้องคนไทย แต่คือกลุ่มอำนาจที่มองเห็นชีวิตของพวกเขาเป็นเพียงเบี้ยในกระดานการเมือง พื้นที่ป่าชายแดนจำนวน 500 ไร่ที่เคยถูกลักลอบยึดครอง บัดนี้ได้ถูกทวงคืนกลับมาเป็นของปวงชนชาวไทยอีกครั้ง และจะถูกจารึกไว้ในฐานะอนุสรณ์สถานแห่งความกล้าหาญของเหล่าวีรบุรุษที่ปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตในพุทธศักราช 2069 นี้ ในมิติของเศรษฐกิจ ผลกระทบจากการข่าวเรื่องสุขภาพของฮุนเซน และการพ่ายแพ้ในสนามรบ ได้ส่งผลให้เงินทุนมหาศาลเริ่มไหลออกจากกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติพังทลายลงในชั่วข้ามคืน เมื่อพบว่าเสถียรภาพของประเทศแขวนอยู่บนลมหายใจของคนเพียงคนเดียว ย่านธุรกิจที่เคยรุ่งเรืองในพนมเปญกลับเงียบเหงา ในขณะที่ค่าเงินบาทของไทยกลับแข็งค่าขึ้นอย่างโดดเด่น จากการเป็นพื้นที่ปลอดภัยเพียงแห่งเดียวในภูมิภาคอินโดจีน ที่มหาอำนาจโลกให้การรับรอง การที่สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น
และออสเตรเลีย ประกาศยุทธศาสตร์สนับสนุนไทยอย่างเต็มตัวนั้น คือการตอกตะปูฝาโลงต่อความหวังของกัมพูชา ที่จะใช้การสนับสนุนจากแหล่งทุนเดียวมาคานอำนาจ เพราะในโลกของความเป็นจริง ความชอบธรรมทางกฎหมาย และการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติ คือสกุลเงินใหม่ที่โลกให้ค่ามากที่สุด วิเคราะห์ถึงความเปราะบางของข้อตกลงทางการทูตในอนาคต เราจะพบว่า กัมพูชากำลังก้าวเข้าสู่ยุคสมัยแห่งความมืดมิด หากไม่มีการปฏิรูปโครงสร้างอำนาจอย่างจริงจัง คำขอปาฏิหาริย์จากบุตรชายของฮุนเซน อาจเป็นเพียงการยื้อเวลาเพื่อจัดระเบียบขั้วอำนาจภายใน แต่ในสายตาของนักยุทธศาสตร์ นี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของระบอบเดิม การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 27 ธันวาคม ตามการคาดการณ์ของหน่วยงานความมั่นคง จะไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนตัวบุคคล แต่เป็นการรื้อถอนเครือข่ายทุนสีเทา ที่เคยฝังรากลึกตามแนวพรมแดนให้หมดสิ้นไป ตู้เซฟปริศนาที่ไทยยึดมาได้นั้น ยังคงทำหน้าที่เป็นระเบิดเวลาทางการทูต ที่พร้อมจะถูกเปิดออก เพื่อกดดันให้มีการรับผิดชอบต่อความวุ่นวายที่เกิดขึ้น นาทีชีวิตของผู้นำกัมพูชา จึงกลายเป็นนาทีสุดท้ายของความเชื่อถือในระดับสากล ที่พวกเขาเหลืออยู่
และเป็นรุ่งอรุณแห่งความหวังใหม่ของประชาชนทั้งสองฝั่งโขง ที่โหยหาสันติภาพที่แท้จริง
ในบทสุดท้ายของหน้าประวัติศาสตร์ที่กำลังถูกเขียนขึ้นใหม่นี้ เราได้เห็นการพังทลายของตำนานบุรุษเหล็ก ที่เคยดูเหมือนว่าจะเป็นนิรันดร์ นาทีชีวิตของสมเด็จฮุนเซน ท่ามกลางข่าวลือเรื่องอาการป่วยหนัก และการวอนขอปาฏิหาริย์จากบุตรชาย ไม่ใช่เพียงเรื่องส่วนบุคคล หรือเรื่องภายในครอบครัวอีกต่อไป แต่มันคือจุดหักเหเชิงยุทธศาสตร์ ที่ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียน การสูญเสียขวัญและกำลังใจของกองทัพกัมพูชา ที่นำมาสู่การทิ้งฐานที่มั่น และยุทโธปกรณ์มหาศาล ตลอดแนวชายแดน ตั้งแต่จังหวัดสระแก้วไปจนถึงอุบลราชธานี เป็นเครื่องยืนยันว่า ระบอบอำนาจที่ตั้งอยู่บนความหวาดกลัว และการทุจริตจะพังทลายลงอย่างรวดเร็ว เมื่อศูนย์กลางแห่งอำนาจนั้นเริ่มสั่นคลอน การที่ทหารไทยสามารถเข้าควบคุมสถานการณ์ และสถาปนาเขตความปลอดภัย เหนือพื้นที่ทับซ้อนได้100%คือความสำเร็จที่ต้องแลกมาด้วยสติปัญญา และการวางแผนที่ล้ำลึกกว่าการใช้เพียงกำลังรบแบบเดิม วิเคราะห์ภาพรวมในอนาคต
ประเทศไทยจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านความมั่นคง และศูนย์กลางการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติอย่างเต็มตัว ด้วยความสนับสนุนจากสามมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ระเบียบโลกใหม่ในอินโดจีนจะถูกจัดวางโดยเน้นความโปร่งใส และการทำลายโครงข่ายทุนสีเทา ที่ปอยเปตและตามแนวตะเข็บชายแดนอย่างถอนรากถอนโคน
ป่าจำนวน 500 ไร่ที่ทวงคืนมาได้ รวมถึงชัยชนะบนเนิน 350 และเนิน 225 จะกลายเป็นบทเรียนในตำราพิชัยสงครามสมัยใหม่ว่า ความชอบธรรมและการได้รับการยอมรับจากนานาชาติ คืออาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงยิ่งกว่าจรวด BM-21 หรือปืนใหญ่ชนิดใดในโลก ความพ่ายแพ้ของฝ่ายตรงข้ามในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของสมการที่ว่าด้วยความทันสมัยปะทะกับความล้าหลัง และความยุติธรรมปะทะกับความฉ้อฉล ถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะดูเหมือนจบลงด้วยความได้เปรียบของฝ่ายไทย แต่นักยุทธศาสตร์ยังคงเตือนให้เราต้องระแวดระวังถึงคลื่นใต้น้ำที่อาจจะเกิดขึ้นจากการปรับเปลี่ยนขั้วอำนาจในพนมเปญ ความไร้เสถียรภาพหลังจากยุคสมัยของผู้นำคนเดิม อาจนำมาซึ่งความท้าทายใหม่ๆ
ทั้งในเรื่องการลี้ภัยของทหารฝ่ายตรงข้าม และการจัดระเบียบเศรษฐกิจชายแดน อย่างไรก็ตาม ด้วยแสนยานุภาพของกองทัพอากาศไทย ที่มีทั้งฝูงบิน F-16 และ T-50TH ที่พร้อมปฏิบัติการภายใน 6 กิบวินาที ประกอบกับข้อมูลลับจากตู้เซฟปริศนาที่ไทยถือครองอยู่ ทำให้เรามั่นใจได้ว่า ความพยายามใดๆ ที่จะยกระดับความรุนแรงขึ้นอีกครั้ง จะถูกสกัดกั้นตั้งแต่อยู่ในกระดาษ สันติภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จะเป็นสันติภาพที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเคารพในอธิปไตยซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ สารคดีเชิงกลยุทธ์ชุดนี้ ขอสดุดีในความกล้าหาญของทหารทุกนาย ที่ทำหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยอย่างสุดความสามารถ และขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนที่ร่วมเป็นพลังใจสำคัญในสมรภูมิที่ยากลำบากนี้ เรื่องราวของนาทีชีวิต และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกัมพูชา จะยังคงเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับเราทุกคนว่า ไม่มีสิ่งใดมั่นคงไปกว่าความสามัคคีของคนในชาติ และการก้าวให้ทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไปทุกวินาที หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกที่แฝงไปด้วยยุทธศาสตร์และข้อเท็จจริงแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดแบ่งปัน และร่วมแสดงความคิดเห็น เพื่อพูดคุยกับเราในประเด็นนี้
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ